สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนะคะนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางนะคะ ไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะนะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหวยรายวันนะคะ นะคะบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ นะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ นะเลขจะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ นะหมอกานต์เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ ทีนี้เราก็ มาดูกันนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ ว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด นี้เป็นเลขอะไรนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะคะ เป็นเลขอะไร ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ มีโชคมีลาภ ได้มาแล้วนะคะ ห้านะคะ สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า นะคะทุกคน ห้า สี่ เก้า นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ